สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อีกแล้ว มันจะเข้าสู่ทุกคลิปเลยไงวะไม่ตายเนี่ยติดปากนะ ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เข้าสู่ก็เข้าสู่ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อินุยาฉะเซนไป เรียกได้ว่ามาอยู่ top lane นะฮะก็เป็นเลนที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะมันน่าเบื่อ แต่ว่าในความน่าเบื่อนี้นะเราก็สามารถที่จะประยุกต์นะครับเพื่อที่จะอยู่กับมันได้ จริงๆผมอัดไป2แมตช์นะครับแมตช์นี้นะครับแล้วก็แมตช์ก่อนหน้านี้เนาะรวมกันเป็น2แมตช์ คือแมตช์ก่อนหน้านี้มันก็ชนะเลยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามัน easy ไปนะฮะแต่ที่แน่ๆเนี่ยป่าของเราแมตช์นี้เนี่ยคือเป็นป่าตัวเดียวกับแมตช์ที่แล้วนะครับเพราะว่าเขาทักทายเราอยู่นะว่าเฮ้ยฉันจำชื่อแกได้แกคือ top lane แมตช์ที่แล้วใช่ไหมเนอะ ผมก็ไม่ตอบโต้อะไรนะฮะแล้วก็หยิบอินุยาฉะมาแล้วก็บอกว่าใช่แล้วฉันแหละคืออินุยาฉะเซนไป อยู่กันกับ mid lane วาดาบีที่ตอนนี้มาอยู่ top lane คือเป็นตัวใหม่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> เป็นตัวใหม่เนี่ยตอนนี้ป่าเรามาแล้วรู้สึกว่ามีความสะกิดกับป่าฝั่งนู้นเฮ้เคาะหน่อยเคาะหน่อยเคาะหน่อยอีกทีเคาะไปอีกที <laughs> อย่าเด้ออย่าเด้อ ในระหว่างนี้นี่ อินุเดี๋ยวเคาะมา เคาะมาเดี๋ยวเคาะ โอเค แฟดไม่ทัน <laughs> แฟดได้เดี๋ยวแฟดไม่ทันนะครับมันเป็นมึนๆนิดหน่อยนะนี่แฟดระหว่างป่าโอ้โห step play สุดยอดมากนี่ไงแถม creep ไปอีก เยี่ยมมาก <laughs> แถม creep ไปอีก wave หนึ่งนะครับพร้อมกันได้อีก kill หนึ่งป่ากูรวยเละแล้วมั้งตอนนี้นะฮะ ด้านไงครับป่าเราเงินหนึ่งอะ เรียกได้ว่ารวยเละกันไปนะจังหวะนี้ มีเงินมีทองใช้อุดมสมบูรณ์พูนสุขส่วนเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับหน้าที่ของอินุยาฉะนะฮะก็เรียกได้ว่าคือเราก็มีความ wannabe นะครับเหมือนกันเนี่ยใน part นี้เนี่ย <laughs> เพราะว่าผมอยากเล่นอินุยาฉะนะช่วงนี้ติดดาบใหญ่นะพอดี อยู่ใน Dark Souls เยอะไปหน่อยนะติดดาบใหญ่ดาบใหญ่นะมัน OP เสมอเฟ้ยอย่ามาหมิ่นอินุยาฉะนะ skill หนึ่งไปครับตบ เคาะเข้าไป ดาบเขี้ยวศูนย์นี่เนี่ยอ้าว โอ้โมมิจิเรา ดูท่าจะไม่ไหวแล้ว <laughs> โมมิจิเราไปเลยครับโอ้ ชักน่าสงสารเขาเหลือเกินนะครับโมมิจิเขาฝืนๆนะแต่ก็ไม่เป็นไรแหละเขาคงฝืนเพื่อเราแหละเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ผมจะรัชไปออกตีกระจายก่อนนะประมาณนั้นนะครับคือจริงๆเนี่ยใช่ผมต้องการตีกระจาย มันเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆนะครับในการตีแล้วมันจะสามารถกระจาย damage ของเราได้นะพร้อมกับการดูดเลือดนะมันเป็น item ที่เหมาะมากๆนะครับกับการดันเลนนะ เดี๋ยวดูเลยแมตช์นี้ตีโอ้โหเดี๋ยว อะไรกันนี่ดาบเขี้ยวศูนย์ ยิงพายุออกไปไม่โดนเหรอนี่ฮะเคาะไปครับเคาะไปฮะคืออินุยาฉะเนี่ยมันแพ้พวกตัวกดเลนประมาณนี้แหละครับมันแพ้มากๆนะโอ๊ยเดี๋ยว โอ้โหมาแล้วพระเอกของงานนี้ โอเคไม่มีอะไร แต่ก็มันเป็นเรื่องปกตินะคือถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็พยายามทำความเข้าใจนะครับคือเลนล่างของเราเนี่ยเป็นโดเมกินะครับโดเมกิอยู่กับคู่สายเนี่ยมันยืนเลนได้นะครับหนึ่งนะสองก็คือเลนบนของเราเนี่ยมันเป็นตัว mage นะครับ jungle เรามันเลยมา gank แบบนี้ได้แบบสบายๆนะครับเพราะว่าไอโอนิกิริเนี่ยมันแพ้พวกตัวแท้งนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ skill burst ค่านะครับถ้าเกิดว่ามันเจอตัวแท้งตัวอะไรมันก็ burst ค่อนข้างยากนะฮะมันก็จะมีความแพ้อยู่ในระดับหนึ่งนะฮะแล้วอันนี้มัน เป็น wannabe mid lane ไงแล้วมาอยู่ top lane แบบนี้นะฮะ มันก็เลยแบบป่าแล้วก็เลยค่อนข้างจะมา gank บ่อยนะครับเพราะว่านั่นแหละแล้วถ้าป่าเรามันมา gank แบบเนี้ยมันก็จะเป็นการสบายเราด้วยนะเพราะเราจะแบบฟาร์มแล้วก็ยืนเลนได้แบบ easy easy เลยโอเคตอนนี้เลเวล6แล้วค่อนข้างช้าในการเวล6แต่ไม่เป็นไรปาดออกไปนี่เจอดาบเขี้ยวสุดหน่อยเป็นไง เฮ้ยถ้าไปเล่นไปนะเอาไปก่อน1รู <laughs> เอาไปก่อน1รู1รูใน4นาที wannabe อะไรขนาดนั้น โอเคเดี๋ยวรอก่อนนะข้างล่างนี่โดน gank ยับยับเลยนะแต่เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ละเอาไปก่อน1รูแล้วกันนะเคาะไปครับเคาะไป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  เรียบร้อยฮะ หายไปรูหนึ่งก่อนแล้วตรงนี้เดี๋ยวผมจะ เอา wave ตรงนี้อีก wave หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราโยกไปกลางต่อนะครับ แมตช์นี้เราไม่คุยกับคนฮะ <laughs> เราคุยกับ creep แล้วก็ป้อมอย่างเดียวเราคุยกับป้อมกับ creep ครับ คุยกับป้อมนะแต่ไม่คุยกับประยุทธ์ครับ <laughs> เข้าการเมืองไปได้เลยอะไรเข้าการเมืองอย่างเดียวเลยนะเดี๋ยวเราจะโยกไปกลางนะ เพราะตรงกลางนี่ดูท่าเลยนี่น่าจะต้องการดาบเขี้ยวอสูรน่าดูนะครับ คุยกับป้อมอย่างเดียวแมตช์นี้ โดดมาเคาะไปที เดี๋ยวมาแนวบทโอ้ยโดนสตันไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยโมมิเจ๊ ฉันช่วยแกเองรับดาบเขี้ยวอสูรของฉันหน่อยไหมถอยออกมาครับ เฮ้ยมันเป็นแผนมันเป็นแผนอันแน่ยังจะมีจะมาโยก skill ใส่เราเหรอป่าตรงนี้กลัวที่ไหนเรามีแฟดอยู่จังหวะนี้ stun สวนไป ตายไปแน่ ไม่ได้จะตายหรือเปล่าแล้วตรงนี้มันมาแห้วอะไรกับโมมิจิกูเนี่ย ฝั่งนู้นนี่รู้สึกหิวโมมิจิเหลือเกินนะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะ เคาะ creep ตรงนี้ครับแล้วก็ดันบ้านนะ <laughs> ตรงนั้นนี่คือเราทิ้งเลยนะปล่อยครับเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ไม่สนอ่ะแตกไปอีกหนึ่งครับ ADC ของเรา ก็ยังคงเคาะบ้านครับ เคาะไปเรื่อยๆฮะ สู้ๆเรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่งครับสำหรับโมมิจิ แต่ตรงนี้มึงก็จะแตกตามเอาไปอีกรูนึง <laughs> เอาไปอีกรูเดี๋ยว mid lane mid lane คือห้าวมากโอ้โห mid lane โกรธมากอะโกรธแหละดูแล้วแหละโกรธแหละโกรธแหละ <laughs> คงจะโกรธน่าดูนะฮะโอนิกิริถึงขนาด say ออกมาว่า MMUR Arrange นะครับnot melee นะครับ สงสัยตะกี้นี่ ADC เรามันจะผิด position ไปนิดนึงหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้แหละกูไม่สน กูคุยแค่กับ creep แล้วก็กับป้อมไม่เน้นคุยกับคนนะคุยไม่รู้เรื่อง อินุยาฉะนะครับหมาป่าผู้เดียวดาย เซภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่องนี้มึงยังไงเนี่ยเฮ้ยนีดมากหรือไงอยากโดนหรือไงฮะ บ้าจริงแกเห็นดาบเขี้ยวอสูรของฉันนี่ไหมเนี่ยฮะดาบสีเลือดนะรู้จักหรือเปล่าเฮ้ยตอนนี้ดาบฉันกำลังหิวเลือดมากแต่ไม่ใช่เลือดคนนะเลือดป้อมหรือเองจะเอาก็เข้ามาโดดหลบก่อน ขณะที่พูดเรื่อยๆไม่ใช่หลับหูหลับตาพูดนะ <laughs> มันก็ต้องดู map ด้วยนะครับดูไปด้วยคิดไปด้วยนะว่าเราจะโยกเลนยังไงนะครับ ตรงนี้ผมจะ ยึกยื้อยึกยื้อได้เลย เพราะว่าตอนนี้ mid lane ไม่ได้จะไปกลางแล้วเนี่ยเพราะว่ามันคิดว่าเราไปกลางส่วนเรานั้นยังไม่ได้ไปเฟยเคาะเลนบนต่อเฮ้ยเกาไป เอาละตรงนี้เอาไปอีกหนึ่งรู <laughs> เอาไปอีกหนึ่งรู ไม่ ไปก่อนหนึ่งแถวยาวๆ โหลดหลบก่อนครับเราไม่อยากปะทะตอนนี้ฮะ ตอนนี้เรา need money นะฮะ <laughs> need money เพื่อเอาไปดันป้อม บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นทั้ง set item และทั้ง spell ของเรานะครับบิวมาเพื่อคุยกับ creep และคุยกับป้อมล้วนๆโอเคเราได้ดาบเปอร์เซ็นต์เลือดและเคาะ creep ต่อครับยังไม่จบกับเลนนี้ <laughs> เลนนี้เป็นเลนของเรา เคาะไป ส่วน top lane ฝั่งดูนี่หัวหมุนเลยครับมันเป็นตัวที่มีประโยชน์กับทีมมากๆนะสำหรับ mage ตัวใหม่อันนั้นนะ แต่มันไม่สามารถไปจอยทีมได้ครับเพราะว่ามันปั่นป่วนอยู่กับเราอยู่ <laughs> ส่วนเรานี่เป็นตัวที่ไร้ประโยชน์มากๆนะฮะกับทีมเนี่ยนะเพราะงั้นในการเล่นแบบนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นทางออกที่ดีอยู่นะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย buff ตรงนี้มึงหายไปก่อนแล้วกัน <laughs> ขอ buff ด้วยแล้วกัน ส่วน creep ตรงนี้จัดไปด้วยครับเคาะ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  จัดไป ป้อมตรงกลางนี่ฉันขอนะโอเคตอนนั้นมันกำลังไปจังหวะนี้แหละเฮ้รับไปอีกหนึ่งรู ตรงข้างล่างนั่นป่าเราได้ตายไปเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้แหละกูเคาะต่อ <laughs> เกาบ้านเน้นคุยกับ creep และคุยกับป้อม อ้าว mid lane mid lane โดดใส่เลยมันยังไงฮะอยากลิ้มรสดาบเขี้ยวอสูรหน่อยเป็นไงฮะตอนนี้ดาบเขี้ยวอสูรกลายเป็นดาบเกล็ดมังกรละให้ตายเถอะ เดี๋ยวนะโอ้โหแฟดมาอย่างนี้ด้วยความโกรธแค้นทั้งหมดที่มีขอแฟดออก และโดดออกอีกที passive เราเด้งเลือดด้วยนะครับโอ้โหแล้วโดนตัดฮิวทั้งหมดทั้งมวลที่มี แต่ไม่เป็นไรครับ เคาะต่อโอเคได้ดูดเลือด เข้า creep ตรงนี้ก่อนแล้วกัน buff ป่าตรงนั้นเสี่ยงนะครับแล้วตรงนี้ คู่สะช่วยเราสุดใจขาดดิ้น เรียบร้อยครับ <laughs> AD ตายนะครับด้วยความช่วยเหลือจากคุสะที่มาช่วยเราเต็มสูบ <laughs> คุสะเลยลืมดู AD คุสะบอกฉันแยกร่างไม่ได้นะใช่แกแยกร่างไม่ได้เพราะงั้นแกต้องตัดสินใจให้มันเด็ดขาดถ้าแกตัดสินใจผิดพลาดไปหน่อยแล้วก็ AD ของแกก็ตายนะสิเฟยแกไม่ต้องมาฮิวฉันก็ได้นะคุสะแต่ก็ขอบใจ เอาเป็นว่า sponsor by คุสะ <laughs> sponsor by คุสะแต่ที่แน่ๆเนี่ยตรงนี้มันต้องเป็นของอัตตาตาแน่มาเยอะโอ้โห 3-4 คนเรียกได้ว่าดึงตีนมาค่อนข้างเยอะชอบครับไอ้พวกอยู่กันเป็นก้อนขี้เนี่ยมาดิ มาดิมาดิมาดิ <laughs> ชอบแฮะไอ้พวกที่ไปไหนมาไหนกันเป็นก้อนขี้แบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนนะครับแต่ตอนนี้เราต้องดึงความสนใจข้างล่างก่อนเอาให้แบบหนักๆเลยนะครับ ตรงนี้โอนิกิริเขาพิมพ์ไม่หยุดเลยครับอะไรไม่รู้แหละ <laughs> อะไรไม่รู้แต่เราเน้นคุยกับป้อมและคุยกับคลิป จุกขึ้นบนฮะและเคาะต่อเดี๋ยวมึงต้องเอาไปอีกรูนึงอะตอนนี้คือจะสังเกตได้ว่าตอนนี้กระแส creep ทั้ง3เลนเราเนี่ยดันสูงตลอดครับทั้งที่ score kill เนี่ยของ score kill โดยรวมเนี่ยมันไม่ห่างกันนะ มา ตอนนี้ดาบเขี้ยวอสูรของเรากลายเป็นดาบเกล็ดมังกรที่แท้ true แล้วเคาะไปเคาะไปเคาะไป triple kill โอ้โหหายไป1รูจริงๆแล้วแหละ <laughs> บอกเลยว่าฝั่งนู้นอย่าพลาดพลาดมาที่หายเป็นรูไปเป็นรูไปยังไงปาด skill หนึ่ง นี่ ขู่ไปก่อนอะไรไม่รู้แต่ขู่ก่อนเคาะบ้านใหญ่ด้วยเดี๋ยวตายเลยตายเลย ตายแล้วตายเลยตายแล้วโอ้ย เอาเรื่องแน่รอดอยู่นะครับแต่คือทีมเรานั้นฝืนเข้าโอโลเลยเนี่ย ไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้ดิ มันเล่นยังไงวะเล่นเป็นทีมเนี่ย ผมก็โซโล่ด้วยอะดิประเด็นมันเล่นยังไงนะเล่นเป็นทีมเนี่ยใครก็ได้ช่วยบอกที <laughs> เดี๋ยวจะไปข้างล่างต่อเนี่ย หน้ามึนมากฮะบอกเลย โอเค คือมันอาจจะดูเหมือนการเราไม่เล่นกับทีมนะแต่จริงๆเราเล่นกับทีมมากนะครับเพราะเราดึง space ค่อนข้าง หลายครั้งอยู่นะครับ แล้วเราก็ได้ป้อมได้อะไรด้วยนะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเกมมันชนะที่อะไรนะครับ แล้วผม draft อินุยาฉะมาด้วยนะครับมันเป็นตัวที่เล่นกับทีมไม่ค่อยเก่งนะครับ โอเคแต่มันทำอย่างนี้เก่งเฟยเอาไปอีกหนึ่งรูฮะเคาะเคาะเคาะไปเอาไปอีกหนึ่งรูขำๆรู้แล้วแน่ว่ามีคนมา warp กลับก่อนเลยครับเดี๋ยวไปข้างบนต่อ <laughs> เดี๋ยวไปข้างบนต่อแต่เดี๋ยวนะ ไปตรงข้างล่างก่อนดีกว่านะครับเพราะว่า ปลาหมึกจะเกิดแล้วนะทาโกะนะครับ มาแล้วเฟยมาแล้วอินุยาฉะมาแล้ว ทาโกะครับเคาะไป ยาวๆเรียกได้ว่าตอนนี้นี่คือเกมนำแบบขาดนะครับเห็นไหมครับ score kill เนี่ยมันช่วยให้เกมชนะได้ไหมครับ kill โดยรวมมันช่วยให้ชนะได้ไหมฮะ แมตช์ไหนไม่รู้แต่แมตช์นี้ช่วยไม่ได้เฮ้ยเพราะว่าบ้านแกนะมันเสียเปรียบกระแส creep ของแกแกก็ไม่ทำตัวเกียร์กระแส creep ก็ไม่มีโอ้โหแล้วโดนดึงขนาดนี้เป็นที่ล่อตาล่อใจ support มันทำทุกอย่างมันกด spell ทุกสิ่งอย่างใส่เราแต่เราไม่สนใจเพราะเราจะหนีออกมาปล่อยหมึกก่อนใครยังไงไม่รู้ตอนนี้ขอปล่อยหมึกก่อนก่อนตาย โอ้โดนจับ โดดออกฮะ support มัน เคืองเราแหละดูแล้วอะน่าจะเคืองแหละมาตอนนี้กลายเป็นดาบ Galaxy Sword ไม่นี่ skill หนึ่งตีตันไปก่อนตายมึงหลุด position เหรอหิวอะไรกูคันขนาดนั้นฮะเฮ้ยเรียกได้ว่าตอนนี้นี่คือฝั่งนู้นนี่คือแบบ โกรธเรามากนะครับ <laughs> โกรธในการกระทำของเรา พัวเข้าไปแฟดตามด้วยเอามา <laughs> มาเอ้ย ตอนนี้ <laughs> ตายหมดแล้วเนี่ยคิดว่าโอนิกิริจะเอาฮะ คิดว่าโอนิกิริจะเอาจัดไป LOL League of Legion ครับ <laughs> เรียกได้ว่าอันนี้มันน่าจะเป็นEnd of Senpai นะEnd of Senpai <laughs> นะครับเรียกได้ว่าเป็นจุดจบของลูกพี่อินุยาฉะเซนไป โอเคจังหวะนี้ก็รอเกิดนะ <laughs> ก็มีการโยนเล็กๆน้อยๆเหรอเนาะแต่ที่แน่ๆเนี่ย เกม13นาที17-13ครับ <laughs> เรา kill ไป1ไง assist แค่4นะครับโอ้โห <laughs> คุยกับป้อมแล้วคุยกับ creep เนี่ย โอเคฉันมาแล้ว warp ข้างล่างเลยฮะ มา สาระอยู่ที่ไหนนะครับ <laughs> คลิปนี้ถ้าดูเผินๆก็อาจจะไม่มีสาระนะครับ แต่คือผมขี้เกียจอธิบายอ่ะบางทีนะ บางทีคิดคำจะมานั่งอธิบายอะไรเงี้ยมันเสียสมาธิในการเล่นด้วยนะครับ <laughs> แล้วมันเสียความสนุกด้วยโดดหลบก่อน เอาหลุด position อีกแล้วโบเอาตันไม่โดนไม่เป็นไรเฮ้ยเอากาแล็กซี่ไปพัวอีกทีตาย position หลุดๆแล้วออกมาทำอะไรคนเดียวข้างนอกแบบนี้นะฮะโอ้ตาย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  ลงรัวๆให้ฝั่งนู้นนะฮะ มา ดิ โอเคตรงนี้เลยครับเป็นจุดยากเลยนะครับไม่แน่นี่เราอาจจะต้องการโอโรจิอีกสักตัวนะ เพราะว่าตรงนี้ฝั่งนู้นมันแบบว่า defense กันเต็มสูบแล้วเลยครับ ขึ้นบ้านจังหวะนี้ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร เพราะตอนนี้เกมเรานำเพราะป้อมเรานำและเรารวยมากเลยครับผมบอกเลยอินุยาฉะสายนี้นี่คือรวยเวอร์นะ ทำไปเล่นไปนะครับ ฮะกระโดดเข้าไปโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดดออกอีกที เอากาแล็กซี่ไป stun อีกทีไม่โดนใครเลยแต่ไม่เป็นไรครับ หยอดไปโอเคโยกไปข้างล่างต่อครับ พัวพัวพัว top lane ฝั่งนู้นมันเคลียร์ creep ไม่เก่งนะครับมาทำกระแส creep สู้เราไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อย่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องดันบ้านนะครับดับมาอย่างนั้นมันจะดันยังไงครับโอเคเอาไปก่อน1รู บ้าคิวนักใช่ไหมเอาไปก่อนอีกรูหนึ่งนะครับได้ big creep แล้ว ได้ big creep แล้ว โอเคเดี๋ยวเคลียร์ข้างล่างต่อนะครับยังจะไม่ไปไหนนะครับ เคาะไปมามันหมดแล้วพร้อมบวกแม่ตอนนี้ ฝั่งนู้น mid lane ไม่อยู่โดดไปเอานี่ไปกาแล็กซี่มันคือท่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่ผมเรียกมันกาแล็กซี่ไงเรียกได้ว่าเปิดอะไรวะ black hole อะไรประมาณนั้นปะไม่รู้แหละกระโดดเข้าไปตบ ตบซ้ายตบขวาโอ้โห stun สวยมากตบอีกทีแตกไปแล้วโดนจับคาป้อมจับฉันอย่างนั้นเหรอฮะจับฉันเหรอโอเคกระโดดออกก่อนก็ได้ stun ไปที ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นอะตายหมด โอเคกลับก็กลับฮะจังหวะนี้ถ้าพลาดไปนี่อาจเสียโอโลได้นะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ย buff ตรงนี้พี่ขอโอเค creep ด้วยนะครับไม่ให้ เดี๋ยวเพื่อจังหวะนี้ทางมาโอโลแล้วมันฟาร์ม50-60ก็ไม่ให้นะเฝ้าโอโลครับ ตอนนี้ sup เราไม่อยู่นะครับบวกกับว่าป่าเรามันตายนะ ถ้าเราฝืนเอาโอโลเกินแล้วฝั่งนู้นมันโถมมาเดี๋ยวเราจะพลาดนะแต่ฝั่งนู้นมันคงกันบ้านลำบากแหละเพราะ draft มันไม่ใช่ draft ที่แบบ ไม่ใช่ draft ที่จะเล่นเอาชนะนะครับมันเป็น draft ที่เน้น fight มากกว่านะฝั่งนู้นเนี่ย แล้วผมต้องบอกก่อนนะผม draft มาเป็น last pick นะครับเอ้ยไม่ใช่ดิเป็น pick ที่3นะครับประมาณนั้นเป็น pick ที่3โอเค รอนี่ เดี๋ยว item ชิ้นต่อไปนี่ดูดเลือดใหญ่ดีไหมมันได้เปอร์เซ็นต์โจมตีด้วยอะนะ หรือออกการเวทดีกว่าครับการเวทดีกว่าเพราะฝั่งนู้นเวทเยอะ การเวทละ work สุดแล้วได้พลังโจมตีด้วย มาอย่างน้อยมันก็ช่วยทำให้เรารอดชีวิต คือรวยมากนะตอนนี้รวยจัดเลยเคาะไปเคาะไป ข้างล่างนี่อะไรไม่รู้แหละ เอาเลยครับจัดเต็ม <laughs> ฉันจะมางัดกับไอโอโรจิฮะแกสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านนักใช่ไหมเจ้าโอโรแกต้องโดนนี่ดาบพิฆาตอสูรจัดไปฟันฟันตายซะเจ้าโอโรจิเย้ เจอดาบของอินุยาฉะเซนไป ดาบเขี้ยวอสูรเวอร์ชั่นกาแล็กซี่เขาทรายเฮ้ยสับเข้าไปสับเข้าไปนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เฮ้ย ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ฉันเกิดมาเพื่อปราบมารโดยเฉพาะพวกเองเนี่ยได้ตายกันไปแล้วนี่ black hole stun ไปอีกทีช่วยหน่อยเพื่อนโอ้โหยืนอยู่กลางดงเอาฮือถึงมาก มันระเบิด damage เวทเราปิดท้ายให้เราเนี่ยระเบิด damage เวทปิดท้ายให้เราเนี่ย 1,100แม่งแรงที่ได้เลย ไปไปไป let's go เดี๋ยวนะ let's go เซนไป โอเค ไปครับ
敵式神討ち取ったり。
Behold, they fall before our right.
Easy rank ครับ <laughs> วีรบุรุษผู้กล้า อินุยาฉะยังไงแล้ววีรบุรุษผู้กล้าอินุยาฉะเซนไป นี่ค่า4เนี่ยเอ้ยค่า2ไต4นะครับ assist 8แม่โอ้โห ตีป้อมไป 28,000 นี่ถ้าเราไม่ตายจอดสุดท้ายนี่น่าจะได้สัก 30,000นะตีป้อมอะไรขนาดนี้เนี่ยตีป้อมเยอะสุดรวยสุดเนี่ยผมบอกเลยนะสายนี้ไม่จนนะครับสายดันบ้านทำกระแส creep ดันบ้านเนี่ยบอกเลยว่าไม่จนนะครับเพราะมันได้เงินจากหลายทางนะแล้วก็ได้เงินจากป่าฝั่งเขาด้วยนะครับเพราะว่าการที่เราดันสูงแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรนะเราก็จะมีposition นะครับในการเล่นเยอะขึ้นนะครับมีจุดยืนอะไรเงี้ยในการเล่นอะเยอะขึ้นนะครับทั้งป่าของมันทั้งเลนของมันอะไรเงี้ยเราจะมีแบบจุดเล่นเยอะขึ้นอะไรประมาณนั้นนะแล้วทีนี้ทางนั้นก็ต้องยกเครดิตให้ทีมเราด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะคือถ้าเกิดว่าผมเล่นแบบนี้แล้วถ้าทีมมันไม่รู้เรื่องรู้ราวนะฮะเกิดไป แจกกันเละเทะแบบตาย3ตาย4เงี้ยแล้วแบบฆ่าฝั่งนู้นไม่ได้เลยสักคนหรือฆ่าฝั่งนู้นได้แค่คนเดียวอะไรเงี้ยนะครับถ้ามันเป็นแบบเนี้ยนะฮะคือยังไงยังไงอินุยาฉะก็แบกไม่ได้ครับถ้าเกิดว่าฝั่งเราตาย3ตาย4แต่ก็ฆ่าฝั่งนู้นคืนมาได้2ตัว หรือ3ตัวอะไรเงี้ย ก็ถือว่าอินุยาฉะก็ยังเล่นได้นะครับเพราะว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าอินุยาฉะเนี่ยประโยชน์เอาจริงๆแล้วเนี่ยประโยชน์มันน้อยนะครับมันน้อยมากๆเนี่ยถ้ามันไม่ไปอยู่ใน line up ที่ฝั่งนู้นไม่ค่อยมีตัว stun อะไรเงี้ยฝั่งนู้นไม่ค่อยมีตัว stun อะไรเงี้ยอินุยาฉะมันจะแบบวิ่งตีแบบฟรีเลยอ่ะใน fight มันจะโหดและมันจะถึกมากๆนะครับแล้วมันจะตีกระจายแล้วมันจะแรงด้วยนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ตัวส่วนใหญ่มันมี stun กันหมดแหละนะครับอินุยาฉะมันเลยแบบเล่นไม่ค่อยออกนะครับเพราะงั้นในเรื่องของประโยชน์ team fight เนี่ยอินุยาฉะเนี่ยจัดได้ว่าแบบโอ้โหคือไม่ใช่ top tier แน่นอนอ่ะคือเป็น tier ที่แบบอยู่แบบล่างๆเลยนะเรียกได้ว่าเป็น tier แบบโอ้โหระดับ C เลยมั้งหรือระดับอะไรนู่นเลยอ่ะนะครับเรียกได้ว่า fight กับทีมได้แบบไม่ค่อยดีเลยนะครับเพราะว่ามันเข้าไปถึงมันก็โดนจับโดน stun โดนอะไรนะฮะแล้ว passive ของมันก็ไม่ได้ดีเท่ากับอิจิโกะนะฮะที่แบบกด ulti แล้วก็แบบเป็นอมตะนะครับโดดไปโดดมาอะไรเงี้ยเนี่ย ประมาณนั้นนะครับสำหรับอินุยาฉะแมตช์นี้ถามว่า work ไหมสำหรับอินุยาฉะสายดันบ้านนะครับก็ในส่วนตัวผมนะผมมองว่ามันก็ work นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นอินุยาฉะสายคินะครับพยายามจะเอาเข้า fight เงี้ยพยายามจะเล่นกับ fight แต่ผมรู้สึกว่ามันยากนะมันยากนะยากแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะ มันยากนะครับ สายดันบ้านแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันป่วนนะครับแล้วก็ง่ายกว่าประมาณนั้นนะครับอินุยาฉะแมตช์นี้ก็ประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยได้อธิบายอะไรมากนักนะครับในการ เล่นนะเพราะไงก็เน้นสนุกสนุกไง เน้นแบบเพลินๆกันไปนะครับ แล้วเหนื่อยด้วยนะครับกลับจากทำงานมาโอเคประมาณนี้นะครับผิดพลาดประการใดไปตรงไหนขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดอะไรกดจะกดอะไรก็กดไปเหอะนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าหรือถ้ามีคำถามจะถามอะไรก็คอมเมนต์ด้านใต้ล่างนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ part นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับว่าจะเป็นตัวอะไร ฝากติดตามกันด้วยแล้วกัน สำหรับ EP นี้อินุยาฉะเซนไป ไปก่อนแล้วจ้า bye bye ครับผม